Hmm? Hmm? I'm smiling now, drinking his milk.
มั น สมายนะ <laughs>
And kicking me with your leg. Yeah.
วันนี้อากาศดีดีค่ะ บ่ร้อนจ้ะพี่น้อง ไคอยู่ อั่น คลอดลูกมาแล้วก็กลับมาอยู่บ้านแล้วก็ อืม ฤดูฝนเลยค่ะ ไคอยู่ ผ่านเดือนเมษามาได้แล้ว คลอดพฤษภา พอหลังคลอดปุ๊บก็ ฤดูฝนเลย ก็เย็นชุ่มฉ่ำเลย กินน้ำเต้าหู้ ซีเรียลแล้วก็
Licky, licky,
กินโยเกิร์ตด้วย
licky, licky, licky.
แล้วต่อไปสิเฮ็ดอิหยังแต่เช้าๆนะพี่น้อง
Is it? Take me on the Think later in the morning. Oh, Lindy come already? Yeah. Lindy come already.
เดี๋ยวนี้แดเนียลไม่ค่อยกวนแล้ว ไม่ค่อยงอแงแล้วค่ะ
No, no, no,
แดเนียลดีขึ้น
no.
แดเนียลโตเร็วมากค่ะทุกคน เดือนหนึ่งอะ เดือนหนึ่งอะใหญ่ไวๆ แต่ว่าตอนนี้แดเนียลอะได้หกอาทิตย์แล้ว หกอาทิตย์แล้ว แล้วก็ เดือนครึ่งแล้ว เดี๋ยวแดเนียลครบสองเดือนจะพาไปฉีดวัคซีนอยู่ค่ะพี่น้อง สวัสดีเจมะปางด้วยค่ะ
Linda, you do you have tea? Hmm? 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 You have tea? Hmm?
ทักทายค่ะ เจมะปาง เดี๋ยวนี้อะแดเนียลอารมณ์ดีค่ะ แดเนียลบ่ค่อยงอแงแล้วเดี๋ยวนี้
Like that. Hmm? Sit like that. Sit like that, boy. Hmm? Hmm? Sit like that, boy. You want more monkey? Want more monkey? No? You want to dummy? Hmm?
หนูไม่ใช่เจ๊ <laughs> อายุเท่าไหร่แล้วมะปาง มะปางยังอายุน้อยๆอยู่เลยเหรอ?